ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชคปู่ดำนำโชคเนาะค่ะโอ้ยจะเว้าบ่เป็นแล้ว <laughs> บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะ ค่าอยากหลายอย่างอยู่เนาะค่ะ แล้วก็แม่ครูช่วงนี้ก็จะบ่ค่อยสบายมึงหน้าโลดค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันสิเป็น หนาวหนาวจัด4-5มื้อแล้วก็มาเป็นร้อนจั่งซี้แหมค่ะ มันก็เลยภูมิแพ้เลยขึ้นเนาะค่ะ ค่ะจะเป็นร้อนๆหนาวๆจั่งซี้ผื่นก็จะขึ้นเต็มตัวเนาะค่ะ แล้วก็จะหายใจบ่ออกจั่งซี้เนาะแม่ครูก็เลย บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะ ตัวเลขเนาะค่ะ ที่แม่ครูได้มาก็จะเป็นเลขภูมิโบสถ์ก็ยังบ่ทันได้ลงเนาะค่ะก็ แล้วก็เลขของคุณตาเนาะค่ะ จะมาเฮ็ดในคลิปเดียวเลยสำหรับมื้อนี้เนาะ ค่ะ สำหรับเลขของปู่ดำเนาะค่ะ เลขของปู่ดำเด่นที่4แล้วก็901เนาะค่ะ แต่เพิ่นก็ขีดให้เฮาแต่ ตัวเดียวเนาะค่ะ รอบที่แล้วเพิ่นขีดทั้ง8ทั้ง7เนาะค่ะ มาทั้ง8ทั้ง7เลยรอบนี้เพิ่นขีด4เนาะค่ะ4แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เพิ่นว่ามันยังบ่ค่อยชัดเจนนั่นก็คือ เลข5เนาะค่ะ เลข5กับเลข9เนาะค่ะ เพิ่นว่ามันบ่ค่อยชัดเจน แต่เพิ่นก็เลยบ่ขีดเด่นให้เนาะค่ะ แต่เพิ่นจับคู่เด่นให้เฮาก็คือ25เนาะค่ะ แล้วก็61เนาะค่ะ แต่แม่ครูบ่รู้ว่าตัวเลขตัวข้างล่างนี้จะเป็น ตัวเลขหลอกบ่หรือจังใดเนาะค่ะ ใน4ตัวกอดคอนะคะ จะมี729นะคะ หรือว่า924จังสี่ก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าจับไป2772 9229จังสี่เนาะค่ะ หรือว่า4224 7447แล้วก็4994จังสี่ก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่าตัวเลขกอดคอเฮาจะจับวินเอาเนาะค่ะ ในตัวเลขของปู่ดำเนาะค่ะ เดี๋ยวค่อยจะให้มึงเลขปริศนาของเพิ่นอีกรอบนึงเนาะค่ะ ส่วน เลขธนบัตรของเพิ่นน่ะที่ ลูกศิษย์เฮ็ดมาเนาะค่ะ ก็คือจะบ่เปลี่ยนเนาะค่ะ จะบ่เปลี่ยน คือจะเป็น เดี๋ยวจะให้ดู ตัวรอบแรกเฮาเนาะ รอบแรกของเรามันจะเด่นที่4เนาะค่ะ มี4มี9มี7เนาะค่ะ ก็คือเน้นๆเลยเลข4เนาะค่ะเฮ็ดจังใดออกมาก็เป็นเลข4อันนี้จะเป็นเลขธนบัตรเนาะค่ะ เป็นเลขธนบัตร กะไกลๆนี่ก็คือเฮาไปฮานอยไปลาวได้เนาะค่ะลูกศิษย์กับพ่อได้ใส่ได้ซอยอยู่เนาะค่ะ นี่เนาะเด้อค่ะเด้อ นี่ ก็ยังเป็น7479ยุงเสียนเนาะค่ะแล้วก็เราทำอีกรอบนึงเนาะค่ะเฮ็ดอีกรอบนึงก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะลักษณะนี้อันนี้ก็ ไปไวๆเนาะค่ะไปไวๆนี่อันนี้เนาะค่ะ ก็ไปเล่าไปห้าน้อยได้เด้อในตัวนี้หรือว่าจะไปออมสินธกสไอ้หยังก็ได้เนาะค่ะแต่ว่า ออมสินก็ออกไปแล้วนะ32บ่คะก็ออกไปแล้วเนาะ ค่ะถ้าไปไวๆเนี่ยก็คือพวกออมสินธกสไอ้หยังก็อยู่ในนี่เนาะค่ะก็วิ่นเอาอยู่ในนี่เนาะ เลขเห็นบ่คะ มันก็ยังอยู่คือเก่านี่แหละค่ะเพิ่นว่า5ตัวนะคะ ตัวที่5นี่นะ แล้วก็2นี่มันจะ คือจังมันจะชิ่งกันเนี่ยเนาะค่ะเพิ่นมันว่ามันจะชิ่งกันเพิ่นเลยบ่แน่ใจระหว่าง2และ9แต่จะให้เด่นจริงๆเนาะค่ะถ้าเด่นถ้าอยู่หลักตรงนี้เนาะค่ะจะเป็นเลข9เนาะค่ะเปลี่ยนจาก4มาเป็น9เนาะค่ะ7อาจจะมาได้เพิ่นว่า7อาจจะมาได้ ถึงเพิ่นถึงเอาไว้ข้างนอกเนาะค่ะเพิ่นถึงเอาไว้ข้างนอกกะลองเอาไปพิจารณามึงเนาะค่ะตัวเลขของปู่อันนี้เลขหลัก6ตัวของปู่นะคะมี5มี4มี7มี9มี6มี0เนาะค่ะมี6มี0ซึ่งไปส้นกันกับ ไอ้คุณตาเนาะค่ะเลขของคุณตาเข้ามาเมืองกันเนาะค่ะ การบ้านมืออื่นแม่ครู่จะเฮ็ดไล่สดให้เมืองเด้อค่ะมืออื่น นี่ก็มองบ่เห็นเนาะค่ะ เลข หลักหน่วยเนาะค่ะ7กับ9เน้นที่9นะคะเลขหลัก10 4กับ5เน้นที่5เนาะค่ะแปลกมากๆเนาะ แปลกอยู่ที่ว่า4นี้ค่อนข้างเด่นแทบทุกสำนักเลยเนาะค่ะแม้แต่ ปู่ดำก็เด่นที่4เนาะค่ะแต่ว่าคุณตาสิเด่นหากับ9เนาะค่ะเด่นหากับ9รอบนี้ คุณตาบอกว่าไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าปกติแล้วตัวเลขอ่ะสูตรของมันจะทำได้แค่2ครั้งเนาะค่ะแต่ว่าเดือนนี้มันออก3เทื่อเนาะค่ะมันออก3เทื่อเพิ่นก็เลยบ่ค่อยมั่นใจแต่มั่นใจสุดๆคือเลข9นะคะคุณตาบอกคือเลขหลักหน่วยนี่มั่นใจ2ตัวนี้เพิ่นมั่นใจอยู่เพิ่นว่าแต่ข้างล่างนี่ค่อนข้างที่จะบ่ค่อยมั่นใจโดยเฉพาะ4เนาะค่ะโดยเฉพาะ4มันอาจจะหลุดก็ได้เนาะค่ะเพิ่นว่ามันอาจจะหลุดไปเรื่อยก็ได้ อันนี้คุณตา อธิบายมาเนาะค่ะส่วน หลักร้อยเพิ่นบ่ให้เนาะค่ะเพราะมาเพิ่นบ่เก่งในหลักร้อยเนาะค่ะก็ มีประมาณนี้นะคะถ้า4ไม่มาจะมา0ทันทีคุณตาบอกเด้อค่ะ4บ่มาจะมา0ทันทีนี่ ของคุณตานี่เพราะว่าเพิ่นบ่เด่นแต่โตที่มันเท่ากันเลยก็คือ4กับ0เพิ่นบอกเนาะอันนี้ของคุณตาเด้อค่ะเด้อ เลขภูมิโบสถ์ <coughs> เลขภูมิโบสถ์มี0มี9มี3เนาะค่ะ093แล้วก็2615แต่เน้นที่15อันนี้คือของภูมิโบสถ์เนาะค่ะได้มาโดนแล้วเนาะ กะเลขกะลงไปเบิดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเลขภูมิโบสถ์หรือ ตัวเลขของ มันเหลี่ยมไฟไหมคะ ภูมิโบสถ์แล้วก็เลขปู่เนาะค่ะเดี๋ยวมืออื่นแม่ครู่จะคืน เลขคุณตาก็ให้แล้วนะคะ ถ้ายังไงก็เลื่อนดูนะคะ ท้ายๆต้นคลิปเนาะค่ะ เลข ตัวเลขนะคะที่แม่ครู่จะจับคู่ให้การบ้านเนี่ยคือเดี๋ยวจะไล่สดมืออื่นเศร้าเนาะค่ะเดี๋ยวคืนนี้ก็จะทำก่อนเพราะว่ายังมีภารกิจอีกหลายอย่างเนาะค่ะช่วงนี้แม่ครู่กับบ่ค่อยว่างอีกคือเก่าหั่นล่ะค่ะเพราะว่า ได้เตรียมการที่จะจัดงานของปู่นี่คือเฮาก็ค่อยเฮ็ดเทื่อละเล็กเทื่อละหน่อยเตรียมนั่นเตรียมนี่ไปเนาะค่ะ ยิ่งช่วงนี้เนาะค่ะ คนที่เพิ่นจะมาขายของอยู่ที่มื้อฉลอง กับบวงสรวงนะค่อนข้างเยอะเนาะค่ะเพิ่นก็โทรมาแล้วก็ไปจองพาไปจองที่จังซี่เนาะค่ะก็เลยบ่ค่อยได้ไล่เนาะค่ะก็ว่างและอีกอย่างนึงก็ของก็ช่วงนี้ภูมิแพ้ก็ขึ้นค่อนข้างหนักเนาะค่ะซึ่งมันจะเปลี่ยนเป็นหน้าฝนสิมาเป็นหน้าหนาวจังซี่เนาะ ตัวแม่ครู่นี่ก็จะรับบ่ค่อยได้มันจะเป็นร้อนๆหนาวๆจังซี่ ผื่นมันสิขึ้นนะคะถ้าหนาวไปเลยอยู่ได้ค่ะหรือว่าร้อนไปเลยนี่อยู่ได้แต่คันสิเป็นร้อนๆหนาวๆจังซี่เนาะจะอยู่บ่ได้เลยนี่คือจังมื้อนี่ จังหมู่บ้านนี่เย็นเลยเด้ค่ะแต่มื้อนี้ร้อนมากๆเนาะร้อนมากๆแต่หมู่บ้านนี่เย็นเนี่ยค่ะเว้าก็จะเป็นเสียงจังซี่ล่ะถ้าคนเป็นภูมิแพ้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะตัวแม่ครู่นี่จะอาบน้ำเย็นไม่ได้เลยค่ะอาบน้ำเย็นนี่ผื่นจะขึ้นเต็มตัวเลยเนาะค่ะบ่ว่าจะร้อนจะหนาวแม่นสิอาบน้ำบ่ายโมงหรือเที่ยงหรือว่าบ่ายสามแม่ครู่ก็ต้องอาบน้ำอุ่นแต่ว่าเฮาบ่ได้อาบแบบร้อนเนาะค่ะอาบให้มันแบบว่าไม่เย็นเห็นไหมคะให้มันเป็น อุ่นนิดๆจังซี่เนาะค่ะเพื่อบ่ให้ผิวเฮาแตกนำ ปกติจะอาบน้ำเย็นไม่ได้เนาะค่ะ ค่ะตัวเลขของปู่เนาะค่ะ ถ้าถามแม่ครู่ว่าแม่ครู่ฝันบ่เนาะค่ะก็มีฝันอยู่เนาะค่ะแล้วก็ ฝันว่า บ้านแม่ครูจะมีที่จอดรถเนาะค่ะมีหม่องจอดรถอยู่หม่อง มันจะยาวจักหน่อยเนาะค่ะที่จอดรถสามารถจอดรถได้ประมาณ3คันเนาะค่ะของบ้านแม่ครูนี่ ที่นี่ในความฝันน่ะแม่ครูเห็นมันเอียงไหมค่ะเป็นเสาเอียงมาจักหน่อยแม่ครูก็เลยว่า เอาเสา โรงรถเป็นหยังคือเอียงจังซี่เนาะค่ะแม่ครูได้ฝัน ค่อนข้างหลายมื้อแล้วล่ะแต่ ที่นี่ เป็นหยังคือเอียงแม่ครูก็เลยมึงไล่ไปเรื่อยๆจนสุดเนาะค่ะแล้วก็ถ้าเกิดสุดจังซี่เนาะค่ะสุดไปด้านโรงรถนี่สิไปจนสุดน่ะมันจะมีห้องน้ำนะคะซึ่งแม่ครูก็สร้างใหม่คือกันไว้ถ้ารับแขกเนาะค่ะไว้ถ้ารับแขกหรือว่า พี่น้องมาหรือว่าลูกหลานอยากเข้าห้องน้ำพร้อมกันจังซี่ก็สามารถเข้าทั้งนอกทั้งในได้จังซี่เนาะ ในความฝันน่ะ ห้องน้ำน่ะหลังคาบ่มีเลยเนาะค่ะหลังคาบ่มีแล้วก็ เขาเอิ้นหยังอะผนังแม่ค่ะผนังสีด้านเลยไม่มีเลยเนาะค่ะเหลือแต่พวกส้วมเหลือแต่พวกพื้นเนาะค่ะแต่ว่าหลังคาเนี่ยหลุดหมดนะคะหลุดเบิดเลยออกเบิดสำหรับแม่ครูจะออกว่าออกเบิดเนาะค่ะ แล้วก็ มี เมื่อคืนนี่เนาะค่ะแม่ครูฝันเห็นปู่เนาะค่ะเห็นปู่เพิ่นก็เลยบอกว่า ช่วงนี้แม่ครูจะเป็นเหมือน <laughs> คือสิเขาเอิ้นอีหยังก่อนค่ะ เขาเอิ้นหยังก่อ เหมือนโรคซึมเศร้าหรือเปล่าคะแม่ครูจะชอบเก็บตัวเนาะค่ะจะช่วงนี้จะเก็บตัวแบบว่าถ้าไปทำอะไรก็จะชอบจะทำอยู่คนเดียวคิดคนเดียวจังซี่เนาะ คิดหลายบ่บุเพราะว่าจะจัดงานไงนี่ก็ค่อนข้างซีเรียสอยู่เนาะค่ะเครียดอยู่เนาะ ก็เลย ค่อนข้างคิดมากเนาะค่ะมันก็เลยเป็นจังใดเมื่อคืนแม่ครูเลยฝันเนาะค่ะเหมือนกับเราน้อยๆให้ปู่ด้วยจังซี่เนาะเป็นน้อยๆให้ปู่นำก็เลย ฝันเนาะค่ะ ฝันว่า แม่ครูนี่ล่ะจะจัดงานเพิ่นเลยว่า อีน้อยเพิ่นเว้ากับแม่ครูเนาะ เพิ่นเว้ากับแม่ครูว่าอีน้อยเพิ่นว่ามึงบ่ต้องคิดมากดอกเพิ่นว่าเดี๋ยว ปู่สิให้ดอก ตอนนี้คือพวกมึงน่ะบ่ทันได้มี เหมือนกับแบบบุญยังไม่ถึงจังซี่เนาะค่ะเพิ่นก็เลยบอกว่าให้สร้างขึ้นมาอีกจังซี่เนาะแม่ครูก็เลยว่า เป็นหยังคือบ่ให้โลดเพราะว่า แม่ครูนี่กำลังสิสร้างกำลังสิเฮ็ดให้เพิ่นอยู่จังซี่เนาะค่ะคือเฮาจะบวงสรวงให้เพิ่นแต่ในความฝันน่ะเพิ่นว่าแม่ครูนี่ คิดหลายเพิ่นว่าจะมาช่วยอยู่เพิ่นว่ากูน่ะอยากช่วยมึงจะตายเพิ่นว่า ยังไงมึงก็ได้เพิ่น อยากช่วยใจจะขาดอยู่แล้วเพิ่นว่าจังซี่ จำไว้นะเพิ่นว่า เพิ่นก็บอกแม่ครู เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวมาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะได้กลับเดี๋ยวจะมาหาใหม่อีน้อยไม่ต้องคิดมากเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นบอกกับแม่ครูเท่านี้เนาะค่ะสำหรับเมื่อคืนนี้เนาะค่ะถ้าให้แม่ครูตีในความฝันอันแรกกับอันที่สองเนี่ยคืออันที่สองท่านมาบอกว่าเหมือนกับแบบบอกแม่ครูว่าใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้จังซี่นะแต่ แต่แม่ครูว่าบ่รู้ว่างวดนี้เฮาจะได้บ่สำหรับตัวเลขของปู่เนาะค่ะนี่งวดนี้เฮาจะได้บ่แต่ในความฝันถ้าแม่ครูฝันจังซี่เนาะถ้าฝันเห็นข้างล่างระเบิดเลขปู่จะออกข้างล่างถ้าฝันเห็นหลังคาเปิดแม่ครูมีความรู้สึกว่าเลขของปู่จะเข้าข้างบนอันนี้มันจะเป็นคือจังแม่ครูตีบ่จังมาเมืองกันเนาะอันนี้เนาะค่ะเนาะมื้ออื่นเนาะค่ะก็จะมาไลฟ์สดให้มึงเนาะค่ะมื้ออื่นจะไลฟ์สดให้มึง มื้อนี้แม่ครูจะลงคลิปไปซะก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวค่อย จะเฮ็ดอีกคลิปนึงเนาะค่ะเดี๋ยวจะเฮ็ดอีกคลิปนึงให้มึงอีกเนาะค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ